JSV JSV is a wonderful world. JSV JSV on a colorful day.
สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้ก็เจอกันเช่นเคยนะครับครูเทพก็จะมาสอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์นะครับ ของระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 นั่นเอง วันนี้นะครับครูเทพก็จะ มาให้ความรู้นะครับ และก็มาบรรยายในเรื่องของแสงและก็สิ่งมีชีวิตนั่นเองนะครับ ถ้าเด็กๆทุกคนเข้ามารับชมรับฟังคลิปวิดีโอนี้นะครับก็อยากจะขอความร่วมมือในส่วนของการตั้งใจฟังนะครับ เพื่อจะทำแบบฝึกหัดท้ายบทนั่นเองนะครับ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะครับ เราไปเริ่มกันเลยนะครับ เรื่องที่2นะครับ ในเรื่องของสิ่งมีชีวิต แนวคิดสำคัญนะครับ รอบตัวเรานะครับ มีทั้งสิ่งมีชีวิตและก็ไม่มีชีวิต ซึ่งมีลักษณะแตกต่างกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของพืชดอก เป็นสิ่งที่ มีชีวิตประเภทหนึ่งที่ต้องการแสงน้ำอากาศธาตุอาหารนะครับ ในการเจริญเติบโตนั่นเองนะครับ ขณะที่พืชดอกกำลังเจริญเติบโตก็จะมีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างลักษณะที่เป็นรูปร่างหมุนเวียนนะครับ ต่อเนื่องกันเป็นวัฏจักรนั่นเอง สังเกตจากรูปภาพนะครับ ถ้าเราเข้าไปในโรงพยาบาลนะครับ เราก็จะ พบทั้งแพทย์พยาบาล พนักงานสิ่งของเครื่องใช้ และสิ่งตกแต่งสถานที่นะครับ เช่น เครื่องมือแพทย์ โต๊ะเก้าอี้พืชนะครับ ซึ่งทั้งก่อนและหลังที่คนไข้พบนะครับ จะมีเจ้าหน้าที่หรือพยาบาลคอยให้บริการในด้านต่างๆ แต่ในโรงพยาบาลบางแห่งนะครับ ก็จะใช้หุ่นยนต์ให้บริการโดยเฉพาะการรับเอกสาร เรารู้หรือไม่นะครับ ว่าหุ่นยนต์เป็นสิ่งที่ มีชีวิตหรือไม่เพราะเหตุใดนะครับ และรอบตัวเรามีอะไรบ้างที่เป็นสิ่งมีชีวิต และอะไรบ้างที่เป็นสิ่งไม่มีชีวิตนะครับ เราจะได้ไปเรียนรู้ในบทเรียนนี้พร้อมๆกันเลยนะครับ ในส่วนนี้นะครับเรื่องที่ 1 สิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิตนะครับ สิ่งมีชีวิตได้แก่มนุษย์ สัตว์ และพืช ซึ่งสามารถหายใจเคลื่อนไหวกินอาหารเจริญเติบโตสืบพันธุ์ขับถ่ายนะครับ และก็ ตอบสนองต่อสิ่งเร้าได้นั่นเอง ส่วนสิ่งไม่มีชีวิตมีมากมายนะครับ ยกตัวอย่างเช่น สิ่งของเครื่องใช้ หินน้ำ อากาศนะครับ หรือจะเป็นในเรื่องของดินนะครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้ไม่สามารถทำสิ่งต่างๆ เหมือนกับสิ่งมีชีวิตได้นั่นเอง มนุษย์และสัตว์นะครับ ต้องกินอาหารหายใจขับถ่าย ใช้ส่วนของร่างกายเคลื่อนไหวในการทำกิจกรรมต่างๆนะครับ ถ้ามีสิ่งเร้ามากระตุ้น ก็จะมีการตอบสนองต่อสิ่งเร้านั้นนะครับ เช่น การดึงมือกลับเมื่อสัมผัสของร้อนนะครับ และเมื่อร่างกาย นะครับเจริญเติบโตขึ้นนะครับ จนสามารถสืบพันธุ์ได้นะครับ จะมีการสืบพันธุ์นะครับ เพื่อมีลูกหลานไว้ดำรงเผ่าพันธุ์นั่นเองนะครับ พืชเป็นสิ่งมีชีวิตที่สามารถสร้างอาหารได้เองนะครับ มีการหายใจ ขับถ่ายเคลื่อนไหวนะครับ ถ้ามีสิ่งเร้ามากระตุ้นก็จะมีการตอบสนองต่อสิ่งนั้นเช่นกันนะครับ การหุบของใบ อันนี้นะครับใบยาลาบนะครับ เมื่อถูกสัมผัสนะครับ แล้วก็เมื่อพืชเจริญเติบโตขึ้นนะครับ จนสามารถสืบพันธุ์ได้ก็จะมีการสืบพันธุ์ทำให้ได้พืชต้นใหม่นั่นเองนะครับ รู้หรือไม่ว่าพืชต้องการอะไรเพื่อใช้ในการเจริญเติบโตบ้างนะครับ การเจริญเติบโตของพืชมีรูปแบบเป็นอย่างไรนะครับ เราก็จะได้มาเรียนกันนะครับ ในส่วนนี้นะครับ เดี๋ยวให้เด็กๆนะครับ คิดแล้วก็วิเคราะห์ สิ่งมีชีวิตทำอะไรได้บ้างนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เด็กๆทุกคน วงกลม ล้อมรอบคำที่เลือกนะครับ ตอบได้มากกว่า 1 คำตอบนะครับ ถ้าพร้อมแล้วครูเทพเริ่มจับเวลาเลยนะครับ
โรคโควิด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 ฟังแล้วอิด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 ก็ย้อนว่าโรคโควิด Sleeping Dream อยู่บ้านเป็นพิษ โทรคืนงานลุบลับลุบลับเปิ้นโทรมาว่าไม่ให้จัด cancel ทั้งเดือนก็ลายรับ ฉันก็เลยต้องมาเป็นโรคตังวีดก็พอจะรู้นะว่ามันคืออะไร ก็แค่อยากถามนะว่าต้องทำยังไง พังก็พัง
อ้าวหมดเวลาแล้วนะครับเด็กๆ เดี๋ยวเราไปดูเฉลยพร้อมๆกันเลยนะครับ เฉลยแบบฝึกหัดนะครับ สิ่งมีชีวิตนะครับทำอะไรได้บ้าง อันดับที่1เลยนะครับ ก็คือหายใจ 2 เคลื่อนไหว 3 เจริญเติบโต 4 สืบพันธุ์ 5 ขับถ่าย 6 กินอาหาร และ 7 ตอบสนองต่อสิ่งเร้านั่นเอง แบบฝึกหัดหน้าถัดไปนะครับ เดี๋ยวครูเทพจะให้เด็กๆนะครับ คัดลายมือให้สวยงามนะครับ เกี่ยวกับข้อความที่กำหนดให้นะครับ ก็คือในเรื่องของ หายใจ เจริญเติบโต สืบพันธุ์ ขับถ่าย ตอบสนอง และก็สิ่งเร้านั่นเองนะครับ ถ้าพร้อมแล้วครูเทพเริ่มจับเวลาเลยนะครับ
พังดิงานไม่มีก็พังดิสร้อยคอนาฬิกาก็เอาจำนำไปเงินที่หาได้มาก็พอประทัง แต่เกือบเหลือแล้วเขาต้องทำยังไง ลุงก็ลงมามองดิลุงก็ลงมามองสิอยากให้คนไทยมีชีวิตที่สุขสบายโรคโควิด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  ฟังแล้วอิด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 พวกผมต้องมานั่งคิดกลัวเป็นโรคโควิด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 ผมก็โคตรคึดนักคึดนักตอนนี้ผมได้ตุนปากกับ และก็ตุนมาม่าแฮมครับ ก็เลยเป็นโรคตังวีดตังวีดก็พอจะหูนะว่ามันอันตราย ก็พอจะหูนะผมก็พอเข้าใจ ลุงก็ลงมามองดิทำอะไรก็ทำสิก็นาฬิกาสร้อยคอก็เอาจำนำไปมาเดี๋ยวให้หูนะว่าต้องทำยังไง จะบอกให้หูนะว่ามันอันตราย
อ้าวหมดเวลาแล้วครับเด็กๆ เดี๋ยวเราไปดูเฉลยพร้อมๆกันเลยนะครับ เฉลยแบบฝึกหัดนะครับ จากที่ครูเทพได้กล่าวเบื้องต้นนะครับ ให้เด็กๆนะครับ คัดลายมือให้สวยงามนะครับ ตามข้อความที่กำหนดให้นะครับ ก็อยู่ในรูปแบบนี้นะครับ หลังจากที่ครูเทพเฉลยให้ หวังว่าเด็กๆทุกคนนะครับ คงมีลายมือที่สวยงามนะครับ ในส่วนนี้นะครับ กิจกรรมที่ 1 สิ่งมีชีวิตและก็ไม่มีชีวิต มีลักษณะแตกต่างกันอย่างไรนะครับ ก็จะมีในเรื่องของ ชื่อสิ่งต่างๆนะครับ การหายใจ เคลื่อนไหว กินอาหาร เจริญเติบโต สืบพันธุ์ ขับถ่าย และก็ตอบสนองได้หรือเปล่านะครับ ให้เด็กๆลองคิดแล้วก็วิเคราะห์นะครับ ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับไม่มีชีวิต ยกตัวอย่างมาอย่างละ 1 ข้อนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มจับเวลาเลยนะครับ
ช่วยกันมาป้องกันสิทำอะไรก็ทำดิมัวสวดมนต์จะป้องกันจะได้อย่างไร โรคโควิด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  ฟังแล้วอิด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 พวกผมกลัวโรคโควิดแต่ที่กลัวแฮมอันก็คือโรคตังวิด แต่ท่านครับและที่สำคัญโรคตังวิดล่ะครับจะแก้ไขปัญหายังไงครับ เฮ้ย ตอนนี้กำลังเข้าสู่กระบวนการ จะถามกันทำไมมากมายปัดโธ่
อ้าวหมดเวลาครับเด็ก เดี๋ยวเราไปดูเฉลยพร้อมๆกันเลยนะครับ เฉลยแบบฝึกหัดนะครับ จุดประสงค์ของกิจกรรมก็คือรวบรวมข้อมูล และก็เปรียบเทียบลักษณะของสิ่งมีชีวิตและก็ไม่มีชีวิตนั่นเอง ในส่วนของตารางนะครับ ให้เรากำหนดชื่อ สิ่งที่มีชีวิตและก็ไม่มีชีวิตนะครับ ที่ครูเทพได้กล่าวเบื้องต้นนะครับ สิ่งที่ไม่มีชีวิตก็คือหนังสือนะครับก็จะหายใจไม่ได้ เคลื่อนไหวไม่ได้นะครับ กินอาหารไม่ได้ เจริญเติบโตไม่ได้ สืบพันธุ์ไม่ได้ ขับถ่ายและก็ตอบสนอง ต่อสิ่งเร้าไม่ได้นั่นเอง ในส่วนของสิ่งมีชีวิตก็จะเป็นในเรื่องของ แมวนะครับ ที่ครูเทพยกตัวอย่างมานะครับ ก็สามารถหายใจ เคลื่อนไหวกินอาหารนะครับ เจริญเติบโต สืบพันธุ์ขับถ่าย และก็ ตอบสนองต่อสิ่งเร้าได้นั่นเอง ตารางที่ 2 การจัดกลุ่มต่างๆ ออกเป็นกลุ่มสิ่งมีชีวิต และกลุ่มสิ่งไม่มีชีวิตนะครับ ให้นักเรียนคิดแล้วก็วิเคราะห์ ส่วน ข้อที่ 1 อะไรบ้างเป็นสิ่งมีชีวิต เพราะเหตุใดนะครับ ให้นักเรียนก็ยกตัวอย่างมานะครับ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะครับครูเทพจะเริ่มจับเวลาเลยนะครับ
สบายโรคโควิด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  ฟังแล้วอิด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 พวกผมต้องมานั่งคิ ดกลัวเป็นโรคโควิดวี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 ดผมก็โคตรกึดนักกึดนักตอนนี้ผมได้ตุนปากกับ และก็ตุนมาม่าแฮมครับ ก็เลยเป็นโรคตังวีดตังวีดก็พอจะหูนะว่ามันอันตราย ก็พอจะหูนะผมก็พอเข้าใจ ลุงก็ลงมามองเด็ทำอะไรก็ทำเซก็นาฬิกาสร้อยคอก็เอาจำนำไปมาเดี๋ยวให้หูนะว่าต้องทำยังไง จะบอกให้หูนะว่ามันอันตรายช่วยกันมาป้องกันสิทำอะไรก็ทำ
อ้าวหมดเวลาแล้วครับ เดี๋ยวเด็กๆไปดูเฉลยพร้อมๆกันเลยนะครับ เฉลยแบบฝึกหัดนะครับ สิ่งมีชีวิตนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของแมว ปลา ดอกไม้ มด สิ่งไม่มีชีวิตก็จะเป็นในเรื่องของไม้บรรทัด หนังสือ กระเป๋านักเรียน โต๊ะ ดินสอนะครับ ส่วนข้อที่ 1 อะไรบ้างนะครับ เป็นสิ่งมีชีวิตเพราะเหตุใดนะครับ สิ่งมีชีวิตก็ได้แก่แมว มด ผีเสื้อ ดอกไม้นะครับ เพราะว่ามีลักษณะของสิ่งมีชีวิต ได้แก่ การหายใจ กินอาหาร เคลื่อนไหว เจริญเติบโต สืบพันธุ์ ขับถ่าย และก็ตอบสนองต่อสิ่งเร้านะครับ สุดท้ายนี้นะครับครูเทพก็จะเน้นย้ำในเรื่องของการดูแลรักษาสุขภาพร่างกายตัวเองนะครับ ให้แข็งแรงสมบูรณ์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ในเรื่องของ การล้างมือ7ขั้นตอนที่ถูกวิธี การรับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะครับ รวมไปถึง เวลาที่เราออกไปนอกสถานที่นะครับ ก็ต้อง ควรที่จะสวมหน้ากากนะครับ ให้เรียบร้อยนะครับ สุดท้ายนี้ครูเทพขอจบการบรรยายในเรื่องของแสงและก็สิ่งมีชีวิตของระดับ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 นะครับ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ ไว้เพียงเท่านี้นะครับ และเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป บ๊ายบาย